ถ้าพูดถึงเกมที่ร้อนแรงที่สุดตรงนี้คงเป็นไปไม่ได้เลยนอกจากเกม Among Us Thailand ไม่ต้องมี Thailand ผมแค่เพิ่มให้มันดูเท่ๆเฉยๆ เราสามารถเป็นได้ทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีนะครับ คนไม่ดีนี่ก็คือ Imposter นะครับ จะต้องไล่ฆ่าคนในยานให้หมดเพื่อไม่ให้ไปถึงดวงดาวนะครับ ทีนี้เรามารู้กันว่าใครจะเป็น Imposter หรือใครจะเป็นคนธรรมดา พอเริ่มเกมนะครับทุกคนต้องห้ามพูดนะครับ นี่คือกฎสำคัญ และดูว่าเราเนี่ยเป็นตำแหน่งอะไร ส่วนผมตอนนี้คือคือเป็นมนุษย์ และภารกิจของมนุษย์ก็คือต้องซ่อมยานและก็หาคนร้ายให้ได้ การที่เราจะชนะ Imposter ได้เนี่ยนะครับเพียงแค่เราทำ quest เฉยๆก็ชนะได้นะครับ ต้องทำทุกคนในยาน แต่ระวังทำก็ระวังคอของท่านไม่ดีอาจจะโดนหักคอได้นะครับ ทีนี้ด้านฝั่งของ Imposter นะครับ จะมีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถป่วนยานลำนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำลายออกซิเจนนะครับ หรือว่าจะเป็นตัดไฟปิดประตูทำได้หลายอย่างมากนะครับ ส่วนมนุษย์เนี่ยก็ต้องไปแก้ไปซ่อมกันตามภารกิจนะครับผมตอนนี้ก็ต้องวิ่งไปหาออกซิเจนนะครับ คือจะขาดอากาศหายใจตายแล้วนะฮะ แล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้าย ไอ้เชี่ยผมมาทำ quest เฉยเลย ยานจะขาดออกซิเจนตาย ไอ้เชี่ยไม่แก้ออกซิเจน
พี่
เอ
ผมถาม้ผมคือผมสงสัยว่าทุกคนเดินผ่านศพผมไปไม่มีใคร
ย
report จริงดิ
ใช่เหรอ
ไอ้เฮียทุกคนเดินผ่านแบบเดินผ่านไปเลยอ่ะไอ้เฮียหกคนน่ะทุกสีอ่ะ
อ้าวตายแล้วเหรอ ตาย
ใช่เหรอ ตายตรงไหนวะฟิก
Why are you running? Why are you?
เอาวะรอบนี้ผมเป็นคนอีกแล้วครับ เป็นคนดีนะครับ คือเมื่อกี้แม่งแก้ออกซิเจนไม่ทันนะฮะ ผมอยากเป็นผีอะครับทุกคน อันนี้คือน่ากลัวนะฮะ เป็นการถือมีดเนี่ย คือค่อนข้างที่จะอันตราย โอ้เอาละฮะ ไม่เอาไม่ซ่อม ผมเป็นคนเห็นแก่ตัว ผมล้อเล่น เมื่อกี้แม่งตายคาออกซิเจน สิบสี่วิ ไอโปลิงนี่เป็นคนดีนะ มาแก้ออกซิเจน ผมตามโปลิงอยู่ตอนนี้นะ โปลิงเป็นคนสีชมพูนะฮะ โอเคนะครับ ยังไง มีการฆ่าอะไรก่อนเข้ากูเตรียมกด report แล้ว สีอะไรจะเชือดสีอะไร ยังไง
คนชื่อ คนชื่อจีโอนี่คือมุดท่อขึ้นมาเหรอครับ
ใช่เหรอ
มุดท่อขึ้นมาเหรอครับ
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวให้ยูดีพูดก่อนยูดีเป็นคนแจ้ง
แตงไข่ดิ
จะศพที่ไหน
คือผมผมเห็นผมที่แรกผมเดินตาม impostor น้องเฟรมใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วยืนทำ quest ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไม quest มันไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยว
อ้าวผมยังทำอยู่เลย
ไม่ quest มันไม่ขึ้นพี่ดูละแต่น้องเฟรมแต่น้องเฟรมอ่ะไม่แน่น่าจะไม่ได้ฆ่าศพนี้น่าจะเป็นคนอื่น
เด็กมันคงไม่โกหกหรอกมั้งพี่
เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมให้ข้อมูลก่อนเดี๋ยวผมให้ข้อมูลก่อนสีชมพูสีแดงสีชมพูสีแดงสีน้ำตาลอยู่ด้วยกันแบบนานมากอ่ะตกแถวห้องไฟอ่ะซึ่งสามคนเนี้ยไม่น่าจะเป็นคนฆ่าเพราะฉะนั้น อย่างที่ฟิกบอกอ่ะมุดท่อจีจีริโอว่าไงครับมีอะไรแก้ตัวไหม ไปซ่อมอะไรในท่อ
มุดท่อมุดท่ออะไรไม่มีท่อมาอะไรในท่อครับ
แล้วแล้วทำอะไรตกทำของอะไรตกถึงไปเก็บ
ผมอยู่หน้ายอนครับผมอยู่หน้ายานครับผม
ทำอะไรอ่ะทำอะไรทำ quest อะไรทำทำ quest อะไร
เดินข้ามมันเลย
ทำ quest อะไร
ทำ quest อะไร ผมทำ quest ไอ้ที่มันเป็นแบบมันเหมือนซึกยิกยักยิกยักอะเขาเรียก
เฮ้ยยักอะไร
มันเป็นซิกแซกอะมันเป็นมันเหมือนหัวเรือครับ
ทำทำไงวะ
นี่
โหวตสีเหลืองก่อนถ้าสีเหลืองไม่ใช่โหวตสีสีขาว
เกิดอะไรขึ้น
ผมไม่ฟังคุณคุณฆาตกรคุณกระโดดมาจากท่อ
ไม่อันนี้อันนี้พวกคุณสีอะไรมันแป๊บนึง
ผมสีแดงผมสีแดง
แล้วแต่ เอ้ยทำไมเป็นแดงอ่ะแดง
ไอจีโอ
อะไรผิดอ่ะ
จีโออ่ะ แต่เดินเดินตาม
แล้วกูอะไรวะ
น้องเฟรมด้วยนะ เดินตามดูน้องเฟรมด้วยนะ quest ไม่ขึ้นอ่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งทำเลย
ดูเลยครับดูเลย
โอ้ยแดงแถบ
อ่ะกูตายแล้วเดี๋ยวกูปิดไมค์แป๊บไปเฮีย มึงพากูสู่ความมึงวางไกลโพ้น
อีกคนหนึ่งทีนี้เราหาฆาตกรอีกคนทีนี้เราไม่รู้ว่าสีอะไรนะครับทีนี้เหลือสีอ่าสีชมพูแล้วก็คือสีชมพูสีสีน้ำตาลแล้วก็เนี่ยนี่คืออยู่ด้วยกันหมดโอ้ยฆาตกรปิดไฟนะทุกคนต้องไปซ่อมไฟนะฮะอาจจะมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับ โมริโคโกโร่ ขออนุญาตไปซ่อมไฟก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยซ่อมดิไม่มีใครมาซ่อมเลยเหรอวะ ทีเนี้ยสีขาวไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ผมไม่มี quest นะครับ สีน้ำตาลอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแต่ว่าดาบปักหัวเนี่ยแสดงถึงฆาตกรแต่ทีนี้จิตใจเขาได้เป็นคนดีคือเราอย่าดูคนที่ภายนอก ขอความเป็นธรรมให้กับผมด้วยครับ คุณผู้ชม นี่นะฮะ อันนี้คือเราจะตัดสินคนที่ภายนอกมันใช้ไม่ได้นะครับ คุณช่วยตัดสินคนเลยว่า ไอ้คนที่มีดาบปักหัวนี่แหละมันคือฆาตกรโหวตบันทึกออกจากยานซะ โอ้โห คือแบบศพผมจะเน่าแล้วฮะ มีใครเห็นศพผมไหมอ่ะ คือยังไงครับ สีน้ำตามันซื้อใจผมอะครับ คือ โอ้โห โอ้โห วิญญาณล่องลอยอะครับคุณผู้ชม เฮ้ย อยู่ดี มึงกำลังจะตายเพื่อน หยุดการซ่อมไฟ ผ่านศพผมไปเห็น อยู่ดีทางนี้เพื่อนศพอยู่ทางนี้เพื่อน อยู่ดี เฮ้ยไม่ใช่ดี เอาละฮะ สีชมพู สีชมพูเช็ค สีชมพูเช็ค สีน้ำตาลอยู่ ยังไงครับ มันมีอีกอันหนึงต้องแก้เพื่อนจะตายคาออกซิเจน <laughs> ไอ้เหี้ยฝั่งนี้หก ห้า สี่ สาม สอง
อ๋อเฮ้ยกำลังจะใส่รหัสเลย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไอ้กูถามจริงคือออกซิเจนมันอยู่ตรงไหนวะ